วันนี้ป้าจะทำปลาหมึกผัดพริกแกง หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ป้า ห้าต้น ปลาหมึกป้า หกตัว พริกแกงป้าหกสิบกรัม ความเผ็ดตามชอบนะ กะเพราป้าใส่นิดหน่อย วันนี้ป้าใช้พริกชี้ฟ้าอ่อน เขียว สองเม็ด ปลาหมึกป้าดำเพราะอะไรรู้ไหม ป้าเอาไปหมักซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ ช้อนชาหนึ่ง ป้าก็ขยำขยำแล้วทิ้งเขาไว้ ทิ้งเขาไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หมักทั้งตัวนะ แล้วมาหั่นทีหลัง ที่ป้าทำแบบนี้เพราะว่านี่เคล็ดลับของป้านะ อยากให้ปลาหมึก ไม่เหนียวอะแบบคนไม่มีฟันกินได้ เขาจะนิ่มเนื้อเขาจะนิ่มลงมา แต่ถ้าเราล้างแล้วผัดเลยนะ จะเหนียวทั้งเหนียวทั้งแข็งเนาะ นะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ เครื่องปรุงไม่ได้วางนะ น้ำปลาจ้ะ หนึ่งช้อน ป้าจะประมาณถูกเพราะป้า ป้าชินแล้วป้าจะประมาณถูกนะ ถ้าใครไม่มั่นใจใช้ช้อนตวงนะจ๊ะ ช้อนโต๊ะนะ ไม่ใช่ช้อนบวงนะ เอาช้อนตักแรงจะเค็ม ใส่น้ำซุปนิดหน่อย พริกจะไหม้ พริกจะติดกระทะฉุน เพราะเราใส่น้ำมันน้อยไง เอาน้ำช่วยหน่อย ปลาหมึกจ้ะ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้นี่ซื้อมาต้องเอามาต้มซะก่อนนะ ถ้าเราไม่ต้มกินไปไม่ค่อยดีตัวเราอันตราย ต้มเอานั่นออกเขาจะมีสารนะ หน่อไม้เนี่ย ต้องเอาออกก่อน ไม่ดองปี๊บอะนะ ซื้อมาก็ต้องมาต้มน้ำออกก่อน เติมน้ำหน่อยจ้ะ เติมน้ำให้หน่อไม้นิ่มหน่อย น้ำครึ่งถ้วยนะ ไม่ถึงครึ่งนะถ้วยเนี้ย เกือบเกือบครึ่งแต่ไม่ถึงครึ่งดี แล้วป้าก็จะปรุงรสแล้วนะ น้ำมันหอยจ้ะ กะเอาเลย ช้อนหนึ่ง กะด้วยสายตาเรานี่แหละ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาวก็ช้อนหนึ่ง ประมาณนี้ ช้อนหนึ่ง หอมอ่ะ พริกถ้าเราผัดถึงถึง ถึงถึงอ่ะ ถึงพริกถึงไฟอ่ะเขาหอม แต่ถ้าเรารีบใจร้อนไม่อร่อยทำกับข้าว ปรุงรสจ้ะ อ่าป้าป้าเอาหลังช้อนตักเมื่อกี้ ก็ต้องใส่ใหม่นะ เมื่อกี้หลังช้อน ไม่ทันได้ดูหรอก จิ้มอยู่กับฟ้าเลย เป็นหลังช้อนไป น้ำตาลจ้ะ ช้อนชาครึ่งเนาะ ว่าผัดพริกแกงต้องออก หวานนำเค็มหน่อยๆมันจะอร่อย แล้วแต่ความชอบนะ รสชาติได้ไม่จำกัดกันนะคะ ครัวใครก็ครัวใครนะคะ กินไม่เหมือนกันเราแต่ละบ้าน แต่ถ้าเป็นพวกผัดพริกแกงก็จะ ออกหวานนิดๆ เค็มตาม หวานนำ ถึงจะอร่อย โทษที ใส่น้ำนิดเดียวทำไมแลน้ำเยอะ เดี๋ยวก็แห้งพอเรา ต้มให้หน่อไม้นิ่มหน่อย เดี๋ยวขอชิมก่อน ชิมรสก่อนจ้า อร่อยแล้วจ้า <coughs> ไม่ต้องเติมแล้วพอดีแล้ว หวานอ่อนๆหวานนิดๆติดติดปลายลิ้นหน่อยๆ อืม นวดไม่ได้ น้ำปลาหมึกออกแม่ลืมไปว่า ผัดปลาหมึกก็จะมีน้ำนะ ใส่พริกอ่อนจ้า อันนี้ป้าไม่ได้ใส่พริกแดงป้าใส่พริกอ่อน ให้เขาตัดสีกัน มันมากชอบพริก ชี้ฟ้าอย่างนี้อร่อยกว่า เห็นหน้าตาอย่างเงี้ยกินข้าวเพิ่มข้าวนะเนี่ย เมนูอย่างเงี้ย เพิ่มข้าวนะ เมนูเจริญอาหาร ใครไม่ชอบน้ำก็ไม่ต้องใส่นะเพราะเดี๋ยวปลาหมึกเขาก็ออก แต่ป้าชอบคลุกข้าวไง เวลาเหลือเช้าอุ่นกินก็ เราจะได้อุ่นได้ไง ตบท้ายด้วย ใบกะเพราจ้ะ กะเพรานิดหน่อย สองกิ่งเล็กๆพอ ไม่ต้องใส่มาก เสร็จแล้วจ้า ปลาหมึก ผัดพริกแกงหน่อไม้ป้า ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้ป้าด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะขอจบคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ